เรือนร้อยเล่ห์ตอนที่สิบเก้าถึงตอนอวสาน ตอนที่สิบเก้าแม่นวลบอกกับแม่คุณหลวงว่าแม่อุ่นออกไปข้างนอกกับนายทัพ ทำทีเป็นหวังดีมาบอกเตือนแม่คุณหลวงแต่จริงๆต้องการให้ร้ายแม่อุ่น ยายคำหายตัวไปด้วยความเป็นห่วง แม่อุ่นจึงรีบออกตามหาและจะให้นายทัพไปเป็นเพื่อนพอดีแม่นวลพาคุณหลวงมาเห็นพอดีจึงใส่ร้ายว่าแม่อุ่นจะหนีตามนายทัพสองคนนี้คิดคบชู้กัน คุณหลวงเข้าใจผิดตบหน้าทัพ แล้วสั่งให้บ่าวเฆี่ยนไอ้ทัพจนสลบส่วนคุณหลวงเป็นคนเฆี่ยนแม่อุ่นด้วยมือตนเอง แม่อุ่นสลบไป แถมยังโดนล่ามโซ่ตรวนแม่อุ่นไว้ที่ท่าน้ำอีกด้วย นางปลั่งป้าจาดคอยดูแลหายารักษาร่างกายที่บอบช้ำของแม่อุ่น แล้วยายคำก็กลับมาเล่าให้ฟังว่าถูกจับตัวไปโยนน้ำแต่รอดมาได้ ยายคำเตือนให้แม่อุ่นระวังตัว เพราะแม่นวลกำลังคิดฆ่าแม่อุ่น จากนั้นยายคำก็ปลดโซ่ตรวนให้แม่อุ่น แล้วรีบหาทางแก้อาถรรพ์ที่แม่นวลทำใส่คุณหลวงให้ได้ แม่ริ้วมาหาแม่อุ่นจึงรู้ว่าแม่อุ่นถูกใส่ร้าย แม่ริ้วขึ้นไปหาแม่คุณหลวงบนเรือน ไม่อยากให้ลงโทษแม่อุ่นอย่างไม่ยุติธรรม คุณหลวงไล่แม่ริ้วลงจากเรือนแม่ริ้วโกรธบอกกับคุณหลวง ว่าหากทรมานแม่อุ่นอยู่อย่างนี้จะไปบอกพระยาราชพินิจพ่อของแม่อุ่น ร่างของนายทัพถูกนำมาปล่อยทิ้งไว้ในป่าแต่นายทัพนั้นยังไม่ตายจึงฟื้นขึ้นมา ตอนที่ยี่สิบ แม่นวลรีบกลับบ้านตนเองทันทีเพราะกลัวแม่ริ้วไปฟ้องพ่อตนเอง แล้วถ้าแม่รู้จะเสียใจมาก แม่นวลจึงรีบเดินทางทันทีโดยให้ผีรำเพยเฝ้าคุณหลวงไว้ เมื่อไปถึงเรือนคุณหญิงทองแม่นวลก็ได้พบกับแม่ แม่มีรอยถูกทุบตีจนทั่วตัว แม่นวลสงสารแม่มากอยากจะพาไปอยู่ด้วย พอดีคุณหญิงทองมาเห็นจึงตบตีแม่พร้อมทั้งกระทืบแม่นวลจนแม่ต้องให้นางผวนพาแม่นวลออกไปก่อน แม่นวลผูกใจเจ็บจะฆ่าคุณหญิงทองให้ได้ แม่นวลรอจนตะวันตกดินจึงเรียกผีรำเพยออกมาฆ่าคุณหญิงทองอย่างโหดเหี้ยม ระหว่างที่แม่นวลไม่อยู่เรือนแม่อุ่นก็แอบขึ้นมาหาคุณหลวงเอาน้ำมะพร้าวของยายคำให้คุณหลวงดื่มกินแก้อาถรรพ์จนคุณหลวงคลายมนต์สะกดได้ เมื่อแม่นวลกลับมาได้ยินคุณหลวงเพ้อหาแม่อุ่นก็นึกแปลกใจ อีกทั้งเรียกผีรำเพยก็ไม่ยอมออกมา จึงทำพิธีเรียกผีรำเพยในคืนนั้น แม่อุ่นตามไปดูจึงได้เห็นผีรำเพยปรากฏตัวต่อหน้า มั่นใจว่าแม่นวลเลี้ยงผีไว้ นางจิบเองก็เห็นเช่นเดียวกัน แต่ร้องออกมาด้วยความตกใจ เมื่อเห็นวิญญาณรำเพย นางจิบรีบเล่าเรื่องทุกอย่างให้แม่คุณหลวงฟัง แล้วแม่นวลก็ให้ผีรำเพยไปฆ่านางจิบต่อหน้าคุณหญิง คุณหญิงตกใจจนเป็นลมไป รุ่งเช้าป้าจาดขึ้นไปปลุกคุณหญิงแม่คุณหลวง คุณหญิงจึงเล่าให้ฟังเรื่องที่นางจิบถูกผีรำเพยลากออกไปต่อหน้าต่อตา ศพของนางจิบถูกนำไปทิ้งไว้ ชาวบ้านรวมทั้งนายทัพจำหน้าได้ว่าเป็นนางจิบ ตอนที่ยี่สิบเอ็ด แม่อุ่นแอบขึ้นมาดูที่เรือนของคุณหลวง พบคุณหลวงอยู่กับแม่นวล แล้วได้ยินนางผวนบอกกับคุณหลวงและแม่นวลว่าจิบโดนฆ่าตายแล้ว ป้าจาดร้องไห้เสียใจใหญ่ ทัพไปช่วยป้าจาดฝังศพของจิบ แม่นวลไปงานศพคุณหญิงทองที่เรือนของเจ้าคุณพ่อ โดยมีผวนตามไปด้วย แม่อุ่นสบโอกาสแอบขึ้นไปบนเรือน พบแม่ของคุณหลวง ที่ตอนนี้รู้ความจริงทุกอย่างแล้วว่าแม่อุ่นเป็นคนดี แม่อุ่นขอให้แม่คุณหลวงปลดโซ่ตรวนให้ แล้วแม่คุณหลวงก็พาแม่อุ่นกลับขึ้นไปอยู่บนเรือนใหญ่ เมื่อแม่นวลกลับมาก็ตกใจโกรธมาก คุณหลวงเริ่มจำแม่อุ่นได้เป็นบางครั้งคราว แม่นวลยังคงกลับไปงานศพที่เรือนเจ้าคุณพ่อทุกคืน แม่อุ่นจึงแอบเข้าไปในห้องเพื่อหากระดูกของผีรำเพย แต่ก็ไม่เจอ เพราะแม่นวลเอาโถใส่กระดูกไปหาหมอชัยพอดี หมอชัยบอกรำเพยเป็นผีเสน่ห์ แต่แม่นวลกลับใช้ไปฆ่าคน ทำให้แม่นวลไม่สามารถควบคุมรำเพยได้อีก และที่สำคัญ เสน่ห์ที่ทำไว้กับคุณหลวงก็พลอยจะเสื่อมไปด้วย แม่นวลกลับมาที่เรือน พบคุณหลวงอยู่กับแม่อุ่น ก็เกิดโต้เถียงกัน แม่นวลบีบน้ำตาว่าท้องกับคุณหลวง ทั้งคุณหลวงและแม่อุ่นต่างตกใจด้วยกันทั้งคู่ ตอนที่ยี่สิบเอ็ด คุณหลวงให้หมอมาตรวจท้องของแม่นวล หมอบอกแม่นวลท้องได้สี่เดือนแล้ว แม่อุ่นเสียใจ แต่ก็พยายามทำใจ แม่เร็วปลอบใจว่าสักวันหนึ่ง แม่อุ่นก็อาจท้องขึ้นมาได้ คุณหลวงเสียใจที่ทำร้ายแม่อุ่น จึงบอกให้แม่นวลลงไปอยู่เรือนเล็ก แม่นวลยิ่งแค้นใจ บอกนางผวนจะเร่งทำพิธีผูกจิตผีรำเพยอีกครั้ง ยายคำบอกกับนายทัพให้เฝ้าป่าช้าไว้ให้ดี หากแม่นวลมาทำพิธี ให้นายทัพเฝ้าดูแม่นวลไว้ คืนนั้นแม่นวลมาทำพิธีในป่าช้า แม่อุ่นสะกดรอยตามมาจึงเห็นทุกอย่าง และได้เจอกับนายทัพ แม่อุ่นรีบไปบอกแม่คุณหลวงทันที และบอกจะรีบตามหายายคำมาช่วยแก้อาถรรพ์ วิญญาณผีรำเพยมาขอร้องให้แม่อุ่นช่วย แม่อุ่นเตือนให้แม่คุณหลวงทำดีกับแม่นวลเอาไว้ เพราะเกรงแม่นวลจะคิดกำจัดแม่คุณหลวง หากรู้ว่าแม่รู้ความจริงทุกอย่างแล้ว ตอนที่ยี่สิบสาม แม่นวลสั่งนางผวนเอายาสั่งให้แม่อุ่นกิน นางผวนจึงแอบเอายาใส่ให้แม่อุ่นกิน แม่คุณหลวงชวนแม่นวลไปวัดด้วยกัน เพื่อเปิดโอกาสให้แม่อุ่นได้อยู่กับคุณหลวง แต่แม่นวลกลับออกอุบายให้คุณหลวงไปวัดแทน แม่อุ่นขึ้นมาบนเรือนกลับเจอแม่นวลรออยู่ ทั้งสองตบตีกัน แม่นวลทำถ้วยยาที่ใส่ยาพิษตก ทำให้แม่อุ่นไม่ได้กินยาพิษนั้น แม่นวลให้นางผวนไปเอาตุ๊กตาผีที่ฝังไว้ใต้เรือนมาทำพิธี แต่ผีรำเพยหลอกหลอนจนนางผวนวิ่งหนีไป ผีรำเพยปรากฏร่างให้แม่อุ่นเห็น แม่อุ่นเดินตามไป จนเจอตุ๊กตาผีที่ฝังไว้จนได้ แม่อุ่นจึงรีบเอาไป เมื่อแม่นวลกลับมาจึงไม่พบตุ๊กตาผีแล้ว แม่อุ่นรีบไปหายายคำกับนายทัพที่วัด เอาตุ๊กตาผีไปให้ยายคำทันที แต่ไม่ทันที่ยายคำจะทำลายวิญญาณรำเพย รำเพยก็ปรากฏตัวมาเสียก่อน ขอร้องให้แม่อุ่นช่วย ผีรำเพยกำลังจะบอกวิธีแก้อาถรรพ์ แต่หมอชัยกลับเรียกวิญญาณของผีรำเพยไปก่อน หมอชัยล่ามวิญญาณของรำเพยไว้ที่เรือน หมอชัยให้น้ำมันพลายไปกับแม่นวล แม่นวลจึงใช้มันกับคุณหลวงอีกครั้ง คุณหลวงจึงกลับไปหลงไหลแม่นวลอีก ตอนที่ยี่สิบสี่ แม่อุ่นกินยาสั่งของแม่นวลเข้าไป จนเกิดอาการแปลกๆ โชคดีที่ไปที่วัด ได้พบกับหลวงพ่อ และได้กินน้ำที่หลวงพ่อให้ ทำให้แม่อุ่นหายจากอาการที่เป็นอยู่ แม่อุ่นรีบไปตามหาเรือนของหมอชัย และได้พบกับยายคำ ยายคำต่อสู้กับหมอชัย และยอมสละชีวิตตนเอง เพื่อทำลายล้างสิ่งชั่วร้ายที่หมอชัยทำไว้ หมอชัยเจ็บหนัก วิญญาณของผีรำเพยที่ถูกกักขังก็หลุดออกมาฆ่าหมอชัยตาย แม่อุ่นเผากระดูกส่งวิญญาณรำเพยและให้พระสงฆ์มาทำพิธี วิญญาณของรำเพยออกจากร่างคุณหลวง และแม่นวลสิ้นมนต์สะกดในทุกสิ่ง แม่นวลยังไม่หายแค้น สั่งให้นางผวนจับแม่อุ่น แล้วจะกรอกยาสั่งแม่อุ่น แต่แม่อุ่นสู้และหนีไปได้ แม่คุณหลวงและคุณหลวงออกตามหาแม่อุ่น จนพบแม่นวลกำลังจะฆ่าแม่อุ่น พอดีคุณหลวงตามมาช่วยทัน จึงให้บ่าวไพร่จับตัวแม่นวลไว้ ส่วนนางผวนหนีไปได้ ตอนที่ยี่สิบห้า ตอนอวสาน แม่คุณหลวงเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้คุณหลวงฟัง คุณหลวงแค้นใจแม่นวลมาก ส่วนแม่นวลก็อาการดีขึ้น คืนนั้นนางผวนแอบเข้ามาหาแม่นวล แล้วช่วยแม่นวลออกไปจนได้ ระหว่างที่นางผวนกำลังพาแม่นวลหนี ผีรำเพยปรากฏตัวขึ้น บังคับให้นางผวนใช้ด้ามขวานตีตนเองจนตาย สติแม่นวลหลุดลอย คลุ้มคลั่ง หวาดกลัวผีรำเพยจนพูดไม่รู้เรื่อง คุณหลวงตามไปเจอตัวเข้าพอดี จึงจับตัวแม่นวลมาไว้ที่เรือนเล็ก แม่คุณหลวงและแม่อุ่นเวทนาแม่นวลยิ่งนัก แม่อุ่นสงสารที่นวลไม่กินข้าวกินปลา จึงพาขึ้นมาบนเรือน ป้อนข้าวป้อนน้ำ แม่นวลเพ้อถึงคุณหลวงกับแม่ น่าเวทนามาก ทำเอาทุกคนร้องไห้ไปกับชะตากรรมของแม่นวล แม่อุ่นดูแลแม่นวลอย่างดี จนแม่นวลคลอดลูก และเลี้ยงดูลูกของแม่นวลจนเติบโต ซึ่งแม่นวลก็ยังไม่ได้สติ แม่อุ่นยังทำบุญกรวดน้ำให้ผีรำเพยอย่างสม่ำเสมอ รำเพยได้รับส่วนบุญนั้น แต่ก็ไม่อาจทดแทนหรือชดใช้กรรมที่ตนเองเคยก่อไว้ วิญญาณของผีรำเพยจึงยังไม่ได้ไปผุดไปเกิด ยังวนเวียนอยู่ข้างกายของแม่นวลไปอีกนานแสนนาน ติดตามชมละครเรือนร้อยเล่ห์ทางช่องสาม